สวัสดียามบ่ายนะฮะวันนี้มาพบกันวัดนะครับวันนี้พามา อัปเดตเหมือนเดิมนะครับอ้อยบนคันถนนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อ้อยบนคันถนน ผมจะบอกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆไอ้พันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์สิงคโปร์นะ แต่เนี่ยน้ำในร่องเนี่ยถ้าเกิดเขาทำนาแล้วอ่ะมันก็คือไม่มีน้ำนะครับ อันเนี้ยมันก็คือจะไม่มีน้ำนะครับ แต่ก่อนที่น้ำจะหมดเนี่ยเราก็ต้องอัดน้ำ ในอ้อยสิงคโปร์ของเราเนี่ยให้เต็มที่เลยนะครับ ให้เต็มที่เลย ประมาณนี้ครับไม่น่าเกลียดนะครับนี่อ้อยบนคัน รถวิ่งอ่ะที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานนะครับ เป็นอ้อยบนคันรถวิ่งจนมันมีป้องหมดแล้วครับ ความยาวก็ประมาณนู้นเลยนู่นเลยอะ ที่ผมเคยบอกไปนู่นน่ะ สุดต้นไม้อะ ครับอันนี้ไม่ได้ปลูกแบบน้ำหยดนะไอตัวเนี้ย อาศัยน้ำฝนปลูกในช่วงกลางที่ว่าฝนเริ่มมี นะครับตัวเนี้ยนะครับ แต่ต่อไปนี้เราก็อาศัยนะครับอัดน้ำให้เต็มช่องที่เราแทง ให้เต็มช่องที่เราแทงหมายถึงว่าอะไร นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ที่ผมแทงแล้วนะครับว่า เวลาไม่มีน้ำอ่ะเรา สามารถอัดน้ำเลี้ยงอ้อยของเราเนี่ย เวลาเราอัดน้ำทีก็จะอยู่ได้นะครับเป็น10วันนะครับเป็น10วันนะครับหรือครึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าด้วยวิธีไหน จะให้น้ำมันค่อยๆซึมไปเรื่อยๆนะครับจนข้างล่างมันฉ่ำ พวกนี้ดินพวกนี้ถ้าเกิดมันฉ่ำปุ๊บเนี่ยเราสามารถ จะเลี้ยงอ้อยของเราเนี่ยได้เป็น10วันเลยโดยที่ว่าเราใส่น้ำแค่ครั้งเดียว นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ย ประมาณเนี้ย นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลย ไอ้ตัวเนี้ยก็อะเมทีนเอาอะเมทีนฉีดนะเนี่ย เห็นไหมไม่เหลือเลย ฉีดตอนแดดจัดๆเนี่ยฉีดไปเลยครับ ไอ้ข้างในเนี่ยไม่ได้ฉีดเพราะว่า ฝน มันลงนะครับฉีดไปก็เปลืองยานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแดดเปรี้ยงๆเงี้ย ฉีดไปเลยครับ เรียบร้อยหมดเนี่ยครับ สภาพที่ใช้อาร์เมทีนฉีด เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม แห้งหมดเลย นะครับ ลองไปใช้กันลองไปหาใช้กันดูได้ครับ ขวดหนึ่งนะครับไปซื้อตามร้านขายยาครับจะอยู่ที่230 บาท ไม่เกิน230 บาทนะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ใช้อย่างน้ำนะ อย่างผงมันจะส่วนมากมันจะตกเป็นตะกอนหมด มันจะเป็นก้อนนะครับอย่างถ้าเกิดเป็นน้ำอ่ะ เราก็จะผสมได้ง่ายกว่านะครับ ตวงได้ง่ายกว่า อย่างผงรู้สึกน่าจะเป็น กระสอบใหญ่นะผมจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิด ไออย่างเงี้ยเราลดน้ำไปแล้ว เนี่ยลดน้ำ ไออย่างเงี้ยเราลดน้ำไปแล้วลดน้ำเพื่อที่เราจะเข้าดิน เนี่ย พอเขาได้น้ำไปเนี่ยเดี๋ยวตาข้างล่างเขาเนี่ยตาพวกนี้เดี๋ยวก็จะแตกขึ้นมาอีก แตกหน่อขึ้นมาแล้วก็ตาล่างเนี่ยเห็นไหมสีน้ำตาลเนี่ยแล้วก็จะแตกหน่อขึ้นมาอันนี้รากขาว รากขาว เดี๋ยวผมให้ไปดู เวลาเราใส่น้ำเนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณเป็นสิบสิบวันเลยนะ เนี่ย เห็นไหม ที่ผมชักล่องไปเนี่ยคือต้องการใส่น้ำนะเพื่อนๆ เนี่ย พอเราใส่น้ำไปแล้ว ดินพวกนี้พอมันแห้งปุ๊บมันจะไปชื้นอยู่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวอย่างกระตามที่ผมบอกอ่ะเพื่อนๆว่าเดี๋ยวรากของอ้อยเนี่ยรากของอ้อยเนี่ยมันจะมาหาน้ำตรงนี้ หาน้ำตรงนี้พอมาหาน้ำตรงนี้เสร็จเดี๋ยว พอรากเขาออกข้างๆนี้ใช่ไหมเราก็ ใส่ปุ๋ยเลย โรยปุ๋ยให้ละลายกับน้ำเลย นี่แหละครับผลประโยชน์ของการปลูกอ้อยที่ เราจะ ได้ผลผลิตสูงนะครับ และปุ๋ยจะละลายน้ำไวแล้วรากเนี่ย มันออกมาหาน้ำอยู่แล้วมันก็จะได้กินทั้งปุ๋ยทั้งน้ำนะครับนี่คือผลดี นะครับผลดีอันนี้คือผลดีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราทำเสร็จ <coughs> เนี่ยเราก็จะหล่อน้ำเงี้ย หล่อทิ้งไปเลย นะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันเขาก็จะทำนาแล้วพอเขาทำนาปุ๊บน้ำก็จะไม่มีแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยน้ำแห้ง จะไปมีอีกทีก็ตอนที่เขาเริ่มฉีดยาคุมยาอะไรเงี้ยก็อีกประมาณครึ่งเดือน ครับก็อีกประมาณครึ่งเดือนเพราะฉะนั้นเราพอเราทำแทงเสร็จปุ๊บเราก็หล่อเงี้ยอย่างเงี้ยจะอยู่ได้ประมาณเป็นสิบสิบวันเลยเพื่อนๆนะครับ เราหล่อไว้อย่างนี้เลยว่าเดี๋ยวรากเนี่ยโดยอัตโนมัติเลยของธรรมชาติเนี่ยต้นไม้หรืออ้อยเนี่ย จะมารากเขาจะมาหาน้ำโดยอัตโนมัตินะครับ ถึงได้ขุดช่องไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยไปในช่องเนี้ย พอรากเขามาถึงแล้วเขาก็จะได้ทั้งน้ำทั้งปุ๋ยจะทำให้อ้อยเรายาวไวนะครับ จะทำให้อ้อยเราสมบูรณ์นะครับนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูก็ประมาณนี้ นี่ครับ เนี่ยอ้อยบนคันอันนี้เรายังไม่ได้ตัดใบออก เรายังไม่ได้ตัดใบออก นี่ เป็นช่องๆนี้ เป็นช่องๆใส่เป็นช่องๆนี้ เดี๋ยวมาดูที่เราตัดใบแล้วว่าเป็นยังไง นี่ อันนี้ก็คือตัดใบเรียบร้อยแล้ว ตัดใบที่เราผูกไปแล้ว ก็จะประมาณนี้ก็จากนี่ จากบ้านนี้ไป ก็นู่นเลยเพื่อนๆนู่นถึงนู่นเลยนะขโมงไม้สูงๆนะ นี่ครับ ไอ้อย่างเงี้ย ประมาณ400กว่าตัว400กว่าตัวไม่ต้องหวังอะไรมากมายครับ ขึ้นหลักแสนก็คือโอเคแล้วครับ แต่ปกติก็ไม่ค่อยพลาดนะ เราลองไปปลูกกันดูครับเพราะว่าอ้อยสายพันธุ์นี้มัน บางคนก็ปลูกยากนะฮะบางถ้าเราเข้าใจเราจะรู้นะครับเราจะรู้ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ที่อยากให้ปลูกสายพันธุ์เนี่ยเพราะว่าเวลาเราตัดเวลาเราอะไรเงี้ยราคาต้นนะมันสูงและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเวลาเราไปคั้นเองอ่ะมันก็จะได้ปริมาณน้ำ เขาก็จะเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราคั้นทีนึงเนี่ยเราก็ เห็นเงินนะเอาง่ายๆเพื่อนๆคือเวลาเราคั้นทีเราก็เห็นเงินอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปริมาณน้ำเยอะ เล็กอย่างหนึ่ง เราไม่ได้แค่คั้นน้ำอย่างเดียวเราสามารถที่จะเอาไปทำอ้อยควันได้อ้อยเคี้ยวอ้อยกินได้ นะครับ ตั้งแต่ผมกินอ้อยมานะเอาบรรดาอ้อยเลยผมว่าตัวนี้นิ่มสุด ตัวนี้นิ่มสุด และพอเราเคี้ยวไปเนี่ยตัวนี้มันน้ำมันเยอะอยู่แล้ว มันฉ่ำมากเวลาเราเคี้ยวไปน้ำมันฉ่ำมาก นะครับน้ำฉ่ำมาก นะครับ ก็แบบที่ผมบอกกับเวลาผมตัดอ้อยทีนึงอะนะครับ เดี๋ยวก็จะมีลูกค้าทักเข้ามาถามเลยว่า อ้อยควันส่งไหมอ้อยควันส่งไหมอ้อยควันส่งไหม แต่ที่ผมบอกอะวันวันหนึ่งอะบางที400-500ถุง600-700ถุงก็หมดครับไม่เหลือ นะครับ เพราะว่าหลักๆเลยอะ กรณีหลักๆเลยคือ เกือบแทบจะ 100% อ่ะเขาจะเอาน้ำตัวเนี้ย สมมติว่าเขาซื้อสุพรรณมาสัก 2-3 มัดใช่ไหม แล้วเขาอยากได้น้ำอ่ะ อยากได้น้ำว่าอยากให้เพิ่มปริมาณน้ำเขาก็ซื้อตัวนี้ไป แล้วก็ไปเพิ่มปริมาณน้ำแล้วก็ไปมิกกับสุพรรณ นะครับ ก็จะได้ทั้งความหวานทั้งความหอมทั้งความนุ่มทั้งปริมาณน้ำนะครับคนที่ไม่เคยคั้นสายพันธุ์นี้ต้องลองเอาไปคั้นครับแล้วจะบอกว่า โอเคมันเยอะจริงๆมันเยอะแบบที่ผมพูดจริงๆน้ำมันเยอะนะครับใหม่ป่านนี้ผมก็ปลูกสายพันธุ์อื่นไปแล้ว ถูกต้องไหมครับสุพรรณเนี่ยสุพรรณ50เนี่ยมันสามารถที่จะลงดินตัวไหนก็ได้ นะครับ สุพรรณ50เนี่ยมันลงดินตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าราคามันดีผมลงสุพรรณไปหมดแล้ว นะครับ ผมไม่มาลงตัวนี้หรอกครับ นะครับถ้าเป็นลงสุพรรณนะมันไม่ต้องมาเสี่ยงหนอนเรื่องพวกอะไรด้วยนะฮะ เพราะลำแก่งลำแข็งอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าราคามันไม่ค่อยสูงสุพรรณราคาไม่ค่อยสูงเขาถึงได้ปลูกกันเยอะ พอปลูกกันเยอะแล้วตลาดมันไปชนพอมันไปชนเสร็จปุ๊บ ทางนู้นก็จะตัดทางนี้ก็จะตัดและราคามันพ่อค้าบางทีมันไปเจอส่วนไปเจอส่วนเดียวกันแล้วไปเจอโซนเดียวกันเงี้ย ไปเจอพ่อค้าหลักๆอย่างเงี้ยพอราคาชนกันปุ๊บทางนี้ก็จะตัดทางนู้นก็จะตัด ทางนู้นราคาสูงไม่เข้ามาเข้าทางนี้ราคาต่ำถูกต้องไหมครับเพราะว่าสุพรรณเนี่ยมันปลูกกันเยอะแล้วมันเก่อ พอมันเก่อไปเนี่ย พอเดี๋ยวเวลาตัดทีนึงอ่ะ มันก็ไปประชันกันมันไปชนกัน พอมันไปชนกันปุ๊บเดี๋ยวราคาก็ตีลงมาถูกทางนี้ก็ต้องการจะปล่อยออกทางนู้นก็ต้องการจะปล่อยออกพอปล่อยไม่ออกทีนี้ก็ส่งเข้าโรงงาน โรงงานก็ตีถูกไปอีก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าความหวานมันไม่เหมือนกับพวกที่เขาปลูกกันพวกขอนแก่นพวกอู่ทอง12มันไม่เหมือนกับอ้อยน้ำตาลโดยตรงนะครับถามว่าสุพรรณเนี่ยแก่ๆเลยปีกว่าเนี่ยเอาไปทำน้ำตาลได้ไหมทำได้นะครับเอาไปเคี่ยวทำน้ำตาลได้ผมเคยทำแล้ว โหปวดมือมากครับกว่าจะเคี่ยว ต้องเคี่ยวด้วยควายร้อนๆเคี่ยวไปคนไปคนคนทุกนาทีนะครับคนเพื่อให้ ความหวานเนี่ยมันลอยตัวพอมันลอยตัวเดี๋ยวมันจะจับก้อนกัน นะครับพอมาจับก้อนกันแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มเหนียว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 เริ่มเป็นน้ำตาลแล้วเราก็เอามาหยอด ในบล็อกของเราแล้วพอมันเย็นเสร็จเดี๋ยวมันก็แห้ง สุพรรณก็ทำได้ครับสุพรรณ50นะแต่ต้องอ้อยอายุที่ปีกว่าจริงๆอ้อยที่แก่จริงๆให้ความหวานมันสูงมันพอเราไปเคี่ยวแล้วอ่ะ มันถึงจะจับตัวนะแต่อย่างถ้าพวกนี้เอาไปเคี่ยวนะเอาไปทำน้ำตาลไม่ได้นะครับความหวานไม่ถึง มันจะไม่ลอยตัวมันจะไม่เกาะเป็นก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นที่เลือกปลูกสายพันธุ์เนี้ยคนปลูกน้อยและราคาการตลาดมันต้องการเยอะ พอต้องการเยอะปุ๊บเนี่ย อ้อยเนี่ยมันไม่มีคู่แข่งเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมีคู่แข่งพอมันไม่ค่อยมีคู่แข่งแล้วการตลาดต้องการ ดีดราคาสูง ก็อย่างที่ผมพูดว่าราคาหน้าไร่อย่างเดียวเฉพาะหน้าไร่ก็10 กว่าบาทแล้วต่อลำ แล้วถ้าเกิดพ่อค้าคนกลางไปซื้อลงแผง คนที่หนักสุดก็คือพ่อค้ารายเล็กๆรายเล็กๆที่เขาอยากจะคั้นเอาไปคั้นขายเนี่ย ก็จะไปโดนราคาหนัก นะครับ พอออกจากสวนเนี่ยมัดหนึ่งอ่ะ10 ลำเนี่ยมันอยู่แล้ว130 120 130 10 ลำเนี่ย นะครับแต่ถ้าเกิดไปถึงพ่อค้าคนกลางที่เขารับไปแล้วไปซื้อไปขายต่อเนี่ย ก็คือมัดหนึ่งก็จะอยู่ที่107 108แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่แบบมีที่มีทางนะครับที่อยากเราคั้นเองด้วย เรามีที่ไม่เยอะหรอก มีที่ว่างๆอยู่เนี่ยเราก็สามารถปลูกของเราเองได้ อย่างกับปลูกสุพรรณสัก5 กอสิงคโปร์สัก3 กอหรืออย่างละ10 กอ10 กอ20 กอคือถ้าเกิดเรามีที่น้อยเนี่ยเราอัดไปเลยหลุมหนึ่งเราอัดไปเลย5 ท่อน6 ท่อนเราอัดไปเลยแต่ขุดหลุมให้ใหญ่เข้าไว้ เพื่อเวลาอ้อยมันออกมาจะได้ไม่เบียดกัน ไอ้อย่างกับธรรมดาเราขุดหลุมแค่ประมาณ50 เซนใช่ไหมเราวางแค่2 ท่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผมวางอย่างเงี้ยผมวาง2 ท่อนเนี่ย เนี่ยวาง2ท่อนใช่ไหมถ้าเราอยากปลูกเยอะๆเลยหลุมหนึ่ง 4-5 ท่อนเอาแบบกอถนัดถนัดเลยออกมาที 30-40 ลำเงี้ย เราก็ขุดหลุมให้มันกว้างเข้าไว้ นะครับ หลุมหนึ่งกว้างเมตรยาวเมตรคูณเมตรไปเลยไม่ต้องไปเสียดายถ้ารู้ว่าพื้นที่เราน้อยเราอัดไปเลย แล้วเวลามันออกมาทีกอหนึ่งบางที35 40 50อย่างเงี้ย มาเต็มๆอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆจะมีกำลังใจทำต่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอ้อยเราไม่ได้ซื้ออ้อยเราไม่ได้ซื้ออ้อยเราปลูกเอง เราเอาผลผลิตของเราเองทีนี้กำไรไปไหนกำไรอยู่ที่เราล้วนๆและพอนั้นมันจะมี กำลังใจทำต่อเพราะว่าเราปลูกเองโหเราได้ขนาดนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อเขาอะ เราก็ได้กำไรเหลือครึ่งถามว่าไม่ได้กำไรไหมได้แต่มันก็ได้ไม่เยอะแต่ก็พอไปได้วันๆหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสายคันน้ำนะสายคันน้ำนะถ้าเกิดใครมีที่นะ ใครมีที่นะ หาที่ปลูกได้เลยครับหาที่ปลูกได้เลย เชื่อผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูปีหน้านะครับอ้อยขาดตลาดนะครับเพราะว่าปีนี้ตัดกันเยอะแล้ว นะครับตัดกันเยอะมากนะครับ แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยตัดกันเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดผมมีอ้อยสิงคโปร์เนี่ยผมโพสต์ลงไปเนี่ย โพสต์ปุ๊บเนี่ยมีการตัดแน่นอน มีแต่เขารอกันตัวนี้นะครับลูกผมถามลูกค้าผมถามว่าช่วงนี้อ้อยสิงคโปร์ไม่มีใช้อะไรอยู่เขาบอกตู้สุพรรณไปก่อน มีสิงคโปร์เมื่อไหร่ค่อยกลับไปใช้ นี่ลูกค้าประจำผมเป็นอย่างนี้เลย และลูกค้าอีกคนหนึ่งสองคนผัวเมียนะครับอยู่สมุทรปราการ คนนี้ถือว่าโอเค นะครับ เขาบอกถ้าไม่มีสิงคโปร์เขาก็ไม่ขาย เขาก็ทำงานรายวันของเขาไปแต่ถ้าเกิดมีสิงคโปร์เมื่อไหร่เขาขาย เขาบอกว่าสุพรรณอ่ะ มันหวานก็จริงแต่เวลาปอกแล้วมันปอกยาก แต่ถ้าเป็นสิงคโปร์มันหวานหวานกลางแต่มันอ่อนมันนุ่มเขาบอกมันปอกง่ายแล้วมันได้น้ำเยอะ นะครับ ไม่ต้องเชื่อผม 100% ว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนขอแค่ว่าไปลองกันเอา ไปลองกันเอา นะครับไปลองกัน ว่า ปริมาณน้ำแล้วก็ปริมาณน้ำเยอะจริงไหมความหอมจริงไหมความนุ่มจริงไหมสีสวยจริงไหม เนื้อนิ่มจริงไหมชานนิ่มกินจริงไหมทำอ้อยควั่นแล้วมันกินอร่อยจริงไหมไม่ต้องเชื่อผมไปลองครับ ไปลองเอานะครับ แล้วถ้าเกิดจริงอย่างที่ผมพูดเข้ามาเม้นได้เลย นะครับเข้ามาเม้นได้เลยนะครับในคลิปนะครับ บางคนก็ถามผมว่าทำไมไม่ลงสุพรรณเยอะๆผมไม่ลง เพราะว่ามันเกิด พอมันเกิดแล้วพอมันไปชนกันมันไปชนกันราคามันจะตก แล้วผมไม่ชอบคือเรื่องของลำแตก พอลำแตกแล้วลูกค้าซื้อไปมันจะมีปัญหา พอลำแตกอ้อยไม่สวยจะไปตีราคาสูงก็ไม่ได้ ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย ลำแตกมามันก็ไม่น่ากลัวมันเป็นแค่เส้นเล็กๆสีน้ำตาลแล้วก็ดึงออกมาแค่เนื้อชั้นนอก นะครับถึงราคาลำหนึ่งเนี่ย10 กว่าบาทเนี่ย แล้วเราเอาไปคั้นน้ำเนี่ยขายเนี่ย ลำหนึ่งอ่ะ8-9 ขวด10 ขวด ผมเคยเอาไปคั้นช่วยงานนะยาวประมาณ3 เมตร ลำก็ประมาณเท่าขวดเอ็ม ลองกะเอานะประมาณเท่าขวดเอ็มขวดคาราบาวเนี่ย12 ลำ ผมได้120 ขวดขวดละ200 ซีซี ยาวประมาณ3 เมตร เอาไปคั้นช่วยงานรู้สึกจะเป็นงานทำบุญที่วัดนะ น่าจะเป็นงานทำบุญที่วัด ผมใส่ขวดละ200 ซีซี12 ลำได้120 ขวด นะครับ ลองไปทำตามมันดูครับไม่ต้องเชื่อผมแต่ขอให้ลองไปทำตามดูว่ามันจริงอย่างกะ ที่ผมเวลาผมลงคลิปมันจริงเหมือนที่ผมพูดไหม แค่นั้นพอครับไม่ต้องเชื่อผม นะครับอยากให้ไปลอง นะฮะ อยากให้ไปลอง แล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับคนที่อยากจะปลูกเป็นแนวทาง อยากจะปลูกแบบเนี้ย ก็ โทรมาถามได้ว่าทำยังไงวิธีทำขั้นต่ำเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง ทำได้ครับ ถามได้ ยินดีตอบนะครับ ส่วนพวกฮอร์โมนพวกปุ๋ยพวกอะไรพวกยาเนี่ยก็ ผมลงไว้ในคลิปให้หมดแล้วนะครับลองไปรับชมกันดูนะครับก็เหมือนมาเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆดูมืดตึบ แต่ไม่ตก นะครับไม่ตก มาทุกวันฮะแต่ไม่ตกเริ่มจะไม่ตกนะครับเพราะว่าอากาศมันจะเริ่มแล้ว มันจะเริ่มเปลี่ยนแหละมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวเวลาเราขายอ้อยนี่มันก็ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ ไม่แย่ นะครับ ฤดูหนาวในเวลาเราขายอ้อยก็ไม่ค่อยแย่นะส่วนมากจะมาแย่กันช่วงหน้าฝน หน้าฝนหนึ่งเลยลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะหายนะครับแล้วก็สองเลยเรื่องสีน้ำนะครับเรื่องจะมีปัญหาเรื่องสีน้ำกับความหวาน นะครับหน้าหนาวหน้าร้อนนี่อ้อยไปดีมากนะครับ เพราะว่าหลักๆเลยเท่าที่กับผมคุยพ่อค้ารายใหญ่ๆนะของผมเลยนะ พ่อค้ารายใหญ่ๆของผมเลยเขาบอกตอนนี้สุพรรณตันเริ่มตันแล้วราคาเริ่มลงแล้ว จากบางทีไปขายกันโลละ6-7 บาท8 บาท9 บาทตอนนี้เริ่มเหลือแล้ว3 บาทมั่ง4 บาทมั่ง นะครับเดี๋ยวมันจะเหลือยิ่งกว่านี้อีกเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดู เพราะว่าต่างคนต่างออกต่างคนต่างออก นะครับพอมันออกไปแล้วอ่ะปีหน้าเนี่ยไม่ทันแล้ว ปีหน้าไม่ทันแล้ว พอไม่ทันแล้วเกิดอะไรขึ้นอ้อยขาด อ้อยขาด สุพรรณนะไม่ทันแน่นอนนะครับถ้าปลูกเดือนนี้สุพรรณไม่ทันแน่นอน นะครับแต่ถ้าเป็นสิงคโปร์ทัน 100% นะครับเพราะว่าอายุมันต่างกัน ปกติเลยอ้อยเนี่ยผมตัดกัน7เดือนแต่ถ้าเกิดอ้อยขาดจริงๆถ้าอ้อยอายุผมอยู่6เดือนนะแล้วอ้อยไม่พอจริงๆลูกค้าต้องการจริงๆ แต่ความยาวมันได้ความหวานไม่ถึง นะครับผมกระดวนเลยกระดวนปุ๋ยหวานเลย กระดวนปุ๋ยหวานเลย15วันรู้ผล จาก6เดือนเนี่ยความหวานจะอยู่ที่11 12 11 10 11แต่ถ้าเกิดกระแทกปุ๋ยหวานไปประมาณสักครึ่งเดือน นะครับความหวานจะอยู่ที่14 15เลย นะครับแต่พอเรากระแทกปุ๋ยหวานไปแล้วปุ๊บ เราต้องตัดให้หมดนะเพื่อนๆ พอถ้าเกิดเราตัดไม่หมดเนี่ย พอความหวานมันรัดแล้วเดี๋ยวยอดจะเปลี่ยนสี ยอดของอ้อยเนี่ยจากสีเขียวจะกลายเป็นสีเหลืองมันจะเปลี่ยนสีทันทีเลย ถ้าเกิดเราไว้นานเกินนะครับแต่พอเราอัดปุ๋ยหวานแล้วปุ๊บเราต้องตัดเลย นะครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะยอดมันจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนสีเพราะว่าความหวานมันเริ่มขึ้นแล้ว มันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ลองดูนะเพื่อนๆนะใครที่ มีที่แล้วอยากจะลองทดลองปลูกและลองคั้นเองลองดูนะครับไม่เสียหายนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับไม่เสียหายนะฮะลองดูนะครับเพื่อนๆพยายามที่ เราไม่ซื้อเขาดีที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อเขาอะเวลาเราคั้นขายมากำไรมันก็จะเยอะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อเขาอะเราไม่มีที่เราก็ต้องทำใจนะครับ ถึงราคาแพงถ้าเกิดเราก็ต้องซื้อเขาอะเพื่อเราจะไปเลี้ยงลูกค้าของเรา นะครับไม่ใช่บางคนอ้อยแพงเรา มีลูกค้าอยู่หลักๆอยู่แล้วแต่เราไม่ขาย แล้วเราก็ไม่ซื้อช่วงราคาอ้อยแพงทีนี้ลูกค้าที่เคยมาซื้อของคุณนะมันจะหายหมดเลยแต่ถ้าสำหรับผมผมยอมซื้อได้กำไรไม่มากแต่ก็ยอมเลี้ยงลูกค้าไปอ้อยเนี่ยบางทีเนี่ยราคามันไม่ได้สูงตลอดปีมันจะมีขึ้นขึ้นลงลง นะครับมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วแต่ตามช่วงของเขา ถ้าเกิดอ้อยตันมากๆก็จะลงตอนนี้เริ่มลงแล้วบางคนก็เหลือ3บาท3บาท50 4บาท ต่อโลตอนนี้นะครับ ต่อโล 2-3 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงครับโล8บาท9บาท7บาทตอนนี้เริ่มลงแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงมากกว่านี้อีก เพราะอ้อยแต่ละพื้นที่มันเริ่มจะออกกันเริ่มจะออกกันแล้วบางทีไปเจอพ่อค้า คนคนเดียวกันอ่ะทีนี้ก็ดันพอดันออกมาพ่อค้าคนนี้ไปเจออุ้ยราคาตัวนี้ราคาต่ำกว่า50ตังค์หรือบาทหนึ่งก็ต้องไป อยู่ไม่ได้หรอกครับ นะครับ ลองดูนะครับลองเปลี่ยนแนวด้วยเปลี่ยนแนวดูว่า ลองเปลี่ยนแนวปลูกสายพันธุ์ดูสายพันธุ์อื่นดูนะครับ แต่หลักๆแล้วอะ สุพรรณนะมันเยอะอยู่แล้วไปไหนก็เจอนะครับไปทางไหนก็เจอ นะครับลองดูนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับขอบคุณทุกคนเลย นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะครับก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับขอทำงานก่อนนะครับ นะฮะ ก็ฝ่ายจะเสร็จหมดนี่นะจากนู่น ถึงนู่นนะก็น่าจะประมาณ2 อาทิตย์นะครับเพราะว่าทำกัน2 คนนะครับ ต้องปอกใบไปไดหญ้าไปแล้วก็เข้าดินไปนะครับมันหลายขั้นตอน นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะที่รับชมนะครับสวัสดีครับ